โอ้โหชิวที่ไหนเราไม่มีที่ลงลงมันลงก่อนอีกต่างหาก เอ้ยพวกพี่มันลงก่อนนะน่ะโอ้โหเวรกรรมแล้วผมเรามาอยู่คน ข้างหลังดีกว่า พี่เบียร์ยังไม่ลงอีก
เออใครตัวยิงวะ
พี่รีบพี่รีบผมกำลังไป
นี่น้อง เออมันฆ่าน้องกู ฆ่าน้องกู
เฮ้ยพี่กระสุนหมด เฮ้ยพี่อยู่ข้างนอก อย่าตาม
เอ้ายังไม่หักเลย
หลังรถหลังรถหลังรถไอ้เหี้ย เพราะว่าถ้าพี่ไปไปปุ๊บพี่จะเจอมันเลย
เดี๋ยวเฮียอะไรมันยังดาวอยู่เลย นี่ไง
Yeah, boy.
ไอ้เหี้ยกู
นึกว่ามันจะไปเล่นกับพี่ก๊อฟ
กู กูกำลังจะยิงมันเลยสักพักกูยิงปั้งฆ่าพวกเดียวกัน
ไม่ผมผมคิดว่าอ๋อสงสัยผมคิดว่าสงสงสงสัยผมผมมาคงไปบังพี่แม่งพี่เลยยิงผมให้มันมันจะได้ก้มลงไปไงมันจะได้หมอบลงไปไง <laughs> จะได้เห็นชัด
คิดในแง่ดีใช่ไหมเนี่ยเขาบอกแล้วกับเพื่อนตัวเองเนี่ยมันแม่นจะตาย
เขา
<laughs> เป็นยังไงกระเป๋าบูโซน
โอ้กูโดนเลสโซตายซะกู
เขาเรียกคนบาปใช่ไหม
พระผู้เป็นเจ้าช่วยด้วย
ว่าคนที่ช่วยเหลือได้ยังไงวะ
ใช่ไหมเขาเรียกคนบาปถ้าถ้าตายบูโซนเอ้ยเลสโซนเขาเรียกคนบาป ถ้าไม่ตายก็ไม่บาป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยฆ่ากูเลย
นี่ พี่ตรงนั้นมีคนลง
แบบนี้
เอ
ไอ้เหี้ย
แวลิว
หนีเลสโซนมาเจอเลสโซนอีก เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้จะโดนกูอยู่แล้ว
คนบาปเขาเรียกคนบาปถ้าโดนนะ จะโดนก็
โอเค
นี่ไงคนบาป คนบาปไป
เหี้ย
There's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.